มาชมงานบุษบกไม้สักแท้กันนะครับผมงานนี้นะเป็นงานไม้สักแกะสลักทั้งหลังเลยนะครับผมแล้วก็ทำการลงรักปิดทองประดับกระจกสีนะครับบุษบกขนาดนี้นะครับจะเหมาะกับสำหรับวางพระธาตุนะครับหรือว่าวางพระพุทธรูปนะครับขนาดเล็กนะครับพระพุทธรูปองค์นี้นะครับผมตัวฐานนะครับเขาจะอยู่ที่สี่นิ้วนะครับวางแล้วก็กำลังสวยเลยนะครับผมอันนี้คือความอ่อนช้อยและรายละเอียดของตัวบุษบกนะครับที่จะเอาให้ดูนะครับขนาดด้านล่างของฐานบุษบกนะครับผมหน้ากว้างนะครับจะอยู่ที่
ต้องไปได้ใช่ไหม
ยี่สิบสองคูณยี่สิบสองเซนนะครับผมส่วนพระพุทธรูปหรือว่าฐานของอ่าตัวพระธาตุนะครับที่เหมาะที่จะนำมาวางไว้ในบุษบกนะครับก็คือขนาดฐานนะครับไม่เกินสี่นิ้วนะครับผมพระพุทธรูปที่อยู่ข้างในบุษบกนะครับวัดจากตัวหน้ากว้างของตัวฐานสีขาวเลยนะครับผมอันนี้คือหน้ากว้างสี่นิ้วครับส่วนในเรื่องความสูงนะครับจากพื้นจนถึงยอดบุษบกเลยนะครับความสูงจะอยู่ที่แปดสิบห้าเซนนะต้องบอกว่างานนี้เป็นงานไม้สักปิดทองทั้งหลังนะครับผมอันนี้ก็คือ
แสงเหรอเออจูเนียร์ขยับมาอยู่ข้างๆหน่อยดิ ไม่ได้พูดถึงอันนี้นานแล้วเนี่ย เราต้องอยู่ฝั่งนี้ พี่ย้อนแสงอ่ะกลับมาอยู่ฝั่งนี้ หมุนได้ป่าวะ เออ
detail รายละเอียดนะครับแล้วก็ราคาของอ่าพระพุทธรูปงานแกะสลักนะครับอันนี้เป็นหินจุยเจียนะครับผมบุษบกหลังนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับที่ศูนย์บริการจัดส่งทั่วประเทศนะส่วนเรื่องราคาค่าจัดส่งนะครับจะต้องแจ้งกับน้องเจ้าหน้าที่เขาอีกทีหนึ่งนะครับผมวิธีการสั่งนะครับแคปภาพบุษบกอันนี้เอาไว้นะครับผมแล้วก็เก็บภาพไว้ก่อนนะคลิกไปที่ลิงก์ตรงหน้าโปรไฟล์ครับมันจะเด้งไปที่ไลน์ส่งภาพนี้พร้อมแจ้งที่อยู่จัดส่งนะครับและเดี๋ยวน้องเจ้าหน้าที่นะครับเขาจะประสานงานในการจัดส่งให้นะครับที่ TRILAKBOOKS นะครับอยู่ที่พุทธมณฑลสายสี่ติดกับวัดญาณเวศกวันนะครับเปิดจันทร์ถึงเสาร์แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง TRILAKBOOKS เอาไว้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมมีผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่ๆก็จะนำมาลงเสนอในช่องนี้เป็นช่องแรกเลย